One aim. One action. One chance. One xBet.
เตรียม fault line ไว้ก่อนเลยครับด้านหน้า A Link ครับ
ค่อยๆเดินมาค่ะ
จริง
อีธานง้าง fault line เอาไว้ก่อน แต่ว่า Paper Rex รวมตี ห้า คนที่ A แล้วจังหวะเปิดมาจอกิโมค่ะได้ฟอร์สเกนไปแต่ว่าดาวไวเทรดคืนมา แล้วมี fault line มาเบรกเอาไว้ แลกกันไป หนึ่งหนึ่งแต่เสียด้วยเลสไปแล้ว เหลือจริง หนึ่ง คน
โอ้โหเอาเลยครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ทางด้านของไมฟรีครับเลยมาที่เอโรฟก่อนนะครับมองไล่ขวามาก่อนเหมือนกันมีสปอตไล่มาเช็คแต่ว่าตอนนี้บูซิโอเข้ามาเคาะต่อนะไม่คิวเก็บไม่ได้เลยเดินต่อไหลเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยเลยฮะอีธานไม่ได้จิกมา
โอ้โห หมดเลยค่ะ Paper Rex จังหวะเปิดประตูของ อี จี
โอ้
timing ดีมากแล้วการส่งของของอีธานค่ะ แฟลตไปลูกนั้นขาวหมดเลยทำให้ win แรกค่ะ ตกเป็นของ อี จี
เอาละฮะท่านผู้ชมครับ อี จี นำก่อนครับแบบนี้ฮะ มาก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยครับในการตั้งรับที่มี flashpoint เข้าไปเคลียร์ด้านหน้ารั้วแบบนี้ฮะ
ใช่ แล้วคือสแกนส่งมาเนี่ยโดนด้วย
โอ้โห
แล้วคอมก็เก็บ kill สุดท้ายไป เฮ้ย สายหน้าแบบ อืม
จอกิโม่นะเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ใช่โอ้แต่
แล้วนี่ฮะ
ชอบบรรยากาศในงานมาก
วันนี้มันดูไฮกว่าปกตินะใช่
เหมือนดูไอดอลเลยอ่ะไอดอลบัตร e-sport you know
ปัดเวทีตรงกลางตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วดูว่าอีธานครับเตรียม fault line ให้กับการนำมาด้านหลังนี่จอกิโม่ต้องออกก่อนแล้วมีที่มาเบรกทางไว้ก่อนด้านหน้า
เอาละค่ะตรงนี้ยังเข้า A ไม่ได้แต่ยังทำแผนเดิมนะไปเบรกจัดจาน A แต่ว่าจอกีโมงเพนเชลไปเบรกเอาไว้เทเรตวางมาแต่ว่ายิงทิ้งไปแล้วมาเก็บ orb แบบนี้เลยค่ะจอกีโมงแล้วเป็นการบีบบังคับให้ Paper Rex เนี่ยโยกกลับไปที่ B
โอ้โหแล้วฟอร์สเกนอ้อมบริเวณด้านล่าง tunnel มาเลยครับดูฮะไหลกันไปต่อที่อาร์เคดก่อนแล้วเลยครับฟอร์สเกนครับส่วนดีมันวันก็รออยู่แต่ว่าเป็นบูซิโอไปได้บอลหนึ่งทะลุ smoke ใส่ ที จี เอส เหมือนกันเลยครับดึงจังหวะรอไว้ได้แล้วดีมอนวันเก็บฟอร์สเกนไปก่อนแล้วด้วยฮะ
เอาจังหวะกระโดดมาแต่ว่าบูสโยยังคมอยู่แล้วดาวไวค่ะไปได้บูสโยเหลือแค่สองคนไมฟรีกกับดาวไว เฮ้ยแต่ว่าเข้ามาน่าจะได้วางอยู่นะแบบนี้ไมฟรีกวาง spike มาแล้วดาวไวดาวไวเคาะอยู่อูแต่ว่าเลือดเหลือยี่สิบสี่ต้องถอยกลับก่อน
ดูคอมเนี่ยขอมาก่อนเรียบร้อยแล้วไปได้ไมฟรีมาเหมือนกันเลยครับจังหวะนี้เหลือดวายคนเดียวแล้วได้มาก่อนแล้วหนึ่งวางสไปก่อนแล้วนั้นดวายไม่ไหวกับอีธานอยู่ดีฮะ
แต่ถือว่าเป็นราวที่คุ้มของ Paper Rex ค่ะตัดปืนไปได้ถึงสามกระบอกแล้วก็สามารถวาง
โอ้ โห
spike มาได้ด้วยก็ อี จี ค่ะกู้ spike ไปได้แล้วไปสองต่อศูนย์
เอาละฮะผม อี จี ขึ้นนำก่อนเลยครับแบบนี้ฮะ ว้าเรียกว่ามาดีนะทางด้านของ อี จี ในวันนี้ฮะ
ใช่ค่ะ ค่อยๆมาเลยตั้งรับรอที่ A แล้วเป็นจังหวะที่ Paper Rex เนี่ยโถม A ทั้งห้าคนพอดีแล้วก็บีบบังคับแต่ยังดีที่ Paper Rex เนี่ยไปวาง spike ได้แต่ราวนี้ค่ะของจริงมันเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ Paper Rex ต้อง full buy มาแล้ว Evil Genius เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าโดนตัดไปถึงสามกระบอกก็ทำให้เขาเลือกที่จะซื้อมาแค่ปืนพกแล้วก็มี Spectre กับ Bulldog เนี่ยเอามาเล่นต่อเนื่องนั่นเอง
ถูกต้องเลยครับผมแล้วนี่ฮะท่านผู้ชมครับรอบนี้ full buy แล้วนะแล้ว อี จี เนี่ยเหมือนปืนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด้วยครับการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตรงนี้นะครับก็ต้องรอดูเลยครับว่าจะกัน Paper Rex อยู่ไหมฮะ
และมี Shock Dart มาเบรกเอาไว้และ Boom Bot อีกหนึ่งจังหวะค่ะไมฟริกเราดักแล้วจอกิโมดันมาแบบนี้สพิปเรามีสแกนส่งมาแต่จังหวะปาดยัง แล้วโอ้โห้
โอ ย
สแกนเห็นสามเลยเหรอ
เห็นบทแล้วนะฮะคอมไหลมาตรงนี้เหมือนกันไล่เข้าหน้ามาฟอนสเก็ตมาก่อนแล้วด้านหลังยิงทางด้านของคอมเก็บไปได้เลยครับฟอนสเก็ตเดินต่อที่เอซ้ายวางเป้ารอเฉียบเฉียบได้มาสองคิวแต่ว่ามีฝั่งขวามาต้องหายเกียร์วิ่งออกก่อนเลยครับ
แล้วรู้แล้วว่าโอ้โหต้องอีธานยังให้คมอยู่จิงเทรดขึ้นมาได้เก็บอีธานไปเหลือแค่ดีมอนวันกับบูซิโอสองคนเข้ามาใน site ได้แล้วต้องมาจากข้างหลังค่ะเล่นคู่กันต้องดูว่าจะตัดปืนได้กี่กี่กระบอก
ปืนมันสู้ไม่ได้ทางด้านของ อี จี ครับด้วยความที่มีแค่เชอริฟครับด้านหน้าครับแล้วไมฟริกรออยู่ที่ A main แบบนี้ปาดซ้ายให้ก่อนแล้วได้มาหนึ่งคิวรวดต่อดำวายไปเก็บไปให้เหมือนกันเหรอฮะเหลือดีมอนวันคนเดียวนะตัวนี้
ดีมอนวันคนสุดท้ายจังหวะเปิดประตูเฮ้ยแล้วหันหลังแต่ว่าไมฟรีกับช่วยชีวิตดาวไวเอาไว้ค่ะ
โอ้
win แรกของ Paper Rex มาแล้วอ่ะ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับ Paper Rex ไล่กันมาหนึ่ง win แล้วเลยครับแบบนี้รอดูกันต่อใน win หน้าครับ win ที่ทั้งสองทีมนี้จะได้ full buy กันบ้างนั่นเอง
ใช่ค่ะโอ้ดีนะจังหวะนั้นคือช่วยชีวิตได้ค่ะพอดีดาวไวเกือบไปค่ะเอาล่ะในราวนี้ออเปอเรเตอร์ของบูสติโอและมีล็อกดาวน์แล้วด้วยเดี๋ยวต้องรอดูว่าออเปอเรเตอร์กระบอกนี้เนี่ยจะสามารถตัดได้มากน้อยแค่ไหนแต่เหมือนว่าจะไปเล่นที่ B นะบน tower
เอาเลยครับผม อี จี ครับตรงนี้ครับ เตรียมเป็นคน boost แกงไว้ก่อนเลยครับด้านนอกเลยฮะทางด้านของคอม ไหลไปบน drop ครับแล้วอีธานใส่ให้ก่อนจอกีโมต้องบาแข็งเด้งออกมามันมีฟอลไลน์มาขวาก่อนแต่ฟอร์สเกตโดนสวนมาหายเลยฮะโอ้จอกีโม
โอ้โหลีลีโบมาเบรกไม่ได้ค่ะกลายว่าจอร์กิโมเก็บฟอร์ซิเคนไปแล้วเดินต่อมาตรงนี้ตัวเฮ้ยจริงได้แค่หนึ่งแต่ว่าใช้ออฟโรดไซด์เลยค่ะ
เฮ้ย โอ้ โห ยังรอดฮะแต่ว่านี่ฮะ ซี จี ไอ เอส แกเลื้อยมันลึกแล้วได้วาง spike กันก่อนแล้วด้วยครับแบบนี้ อี จี ต้องกลับมา retake ฮะ
สามต่อสี่ retake จาก อี จี ค่ะอีธานเลือดเหลือสิบห้าแล้วดูค่ะ ซี จี ไอ เอส เดินเดินเล่นเลยหรือว่ารู้แล้วค่ะอีธานอยู่ที่หน้าดิสแล้วปาดมามุมนี้ ซี จี ไอ เอส เก็บ headshot บูซิโอไปได้เหลือสามต่อสามผู้เล่นเท่ากันแต่ว่าอีธานเลือด
คม
low
โหรอบนี้คมจัดทางด้านของ ซี จี ไอ เอส ครับแล้วดูฮะดีมันวันเดินต่อเลยละกันเข้ามาด้านหน้า ซี จี ไอ เอส รอเป้าไว้ก่อนแล้วมีคนกระโดดลงมาก็เป็นแต่วายเก็บเลยได้ด้วยเทอร์เรทเลยครับด้านบนมาให้คมมาทางด้านของ
เอ้ย
ซี จี อาร์ เอส ฮะ
โอ้โหเหลือแค่ดีมอนวันคนเดียวอ่ะสามต่อสี่ตอนนี้เหลือแค่คนสุดท้ายแล้วดีมอนวันรอดัก ซี จี อาร์ เอส แล้วตัด headshot ไปได้แต่ว่าไม่สามารถกู้ spike ได้แล้วค่ะต้องเอา
โอ้ย ไม่ทันไม่ทัน
op ของบูสโตเนี่ยไปเล่นต่อในราวต่อไปสองต่อสอง Paper Rex ตามมาตีเสมอกับ อี จี
โอ้โหเอาละฮะท่านผู้ชมครับ ซี จี อาร์ เอส เมื่อกี้ได้โชว์ฟอร์มแล้วเลยครับเก็บไปสอง kill นะแล้วไปเบรกไล่กลับมาได้สองต่อสองครับ
ใช่ค่ะ
เอาละฮะนี่ฮะ ดูกันต่อครับ อี จี ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะกัน Paper Rex ไม่อยู่แล้วเลยครับ
น่าสิคะ
ดู ซี จี เอส ไหลมาเก็บบูซิโอเลยได้อย่างสวยเลย
นี
นี่ไง นี่่ไง
อันนี้คือไม่ได้ซื้อกล้องนะต้องบอกก่อนอันนี้ซื้อทัวร์ไปแล้ว <laughs> โอ้แต่ว่าราวนี้ต้องชม
ถูกต้อง
ซี จี ไอ จริงๆค่ะแต่ว่า ก็บูซิโอค่ะได้เล่นออเปอเรเตอร์ที่เพื่อนเนี่ยดีมอนวาย save มาแล้วดู full buy อีกครั้งหนึ่งมาเล่นแพ็ค B กันหมดเลยเฮ้ยรอบนี้ อี จี ซื้อ B แต่เหมือน Paper Rex จะไป A ค่ะคุณผู้ชมเอาแล้วการซื้อในครั้งนี้จะเป็นการลงทุนที่ผิดพลาดหรือเปล่าคะ อี จี
โอ้โหการลงทุนมีความเสี่ยงแล้วครับแบบนี้ครับแล้วดูเดวายเดินให้ต่อก่อนมาดักหลังเอาไว้เลยครับฟอร์เกน เดินนำเพื่อนมาฟอร์เกนครับใน A เนี่ยมีแค่คอมนะอยู่บริเวณโรมครับตรงนี้ช็อกโบไล่เคลียร์มาก่อนเหมือนกันเลยฮะคอมดักเป้ารอไว้แล้วมีไมฟรีกรออยู่ด้านหน้าโรมแต่ยังไม่ออกครับเข้า site ไปวางดีกว่า
ไหลเข้ามาลึกค่ะวาง spike ให้กับฟอร์เซเกนจะได้มี overdrive เอาไว้ใช้ตัวเพนเชลมายังดีไม่ให้เกียร์หลบมาได้แล้ว Showstopper ของโจกิโมมาเก็บ
โอ้โห
ซี จีไอ กับ My Freak เอาแล้วค่ะตอนนี้ออกจาก site ไม่ได้ต้องเล่นกันอยู่แค่สามคนเท่านั้นฟาสเลนยังปิด site ไว้อยู่แล้ว Showstopper มาได้เหมือนกันแต่ว่าได้แค่หนึ่งเท่านั้นกันแล้วโจกิโมกดไป
โอ้โห
triple kill
เอาละฮะแล้วเหลือดาวายคนเดียวก่อนเลยครับไล่มาด้านหลังเดี๋ยวจะโมแกกู้แล้วเลยครับดาวายปาดเข้ามาได้มาหนึ่งเก็บดิโมมาไปก่อนแล้วรู้ต่อแต่มันเป็นจอกีโมเก็บสี่ไปในวินนี้ฮะเอาละฮะพา อี จี กลับมาได้ฮะจอกีโม
โอ้โหการตัดสินใจเล่นมาได้ถูกจังหวะคือทาง Paper Rex เนี่ยเข้าไปใน site ได้แล้วแต่ว่าจังหวะที่จะถอยกลับมาที่หน้า A main ในการมาเจอกับจอกิโมแล้วเขาใช้ Showstopper
โอ้โห
เก็บเคลียร์ได้หมดเลยค่ะเป็น thrifty round ด้วยนี่ replay
หวานเลย
หวานเจี๊ยบ
โอ้โห โอ้นี่จริงก็ยิงไม่ถึงเลยครับด้วยความที่มันอยู่ด้านล่างไปนิดนึงครับตอนนั้นของจอกิโม่ครับแล้วนี่ฮะ อี จี ทำได้ฮะ
จังหวะน้องจริงใช้ Showstopper พอดีนะแต่ว่าได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นราว thrifty ที่สวยเหมือนกันของ อี จี แต่ว่า Paper Rex เนี่ยยังมีตังซื้อปืนอยู่ โอ้โห แต่ว่า Mindfreak เนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะ เจ็ดพันสองร้อย drop ให้เพื่อนกันไป เอาละค่ะบูซิโอมีล็อกดาวน์
ไหนครับ
และออเปอเรเตอร์กันอยู่
อีทางครับพอไล่ไปก่อนแล้วจอกิโม่มาปาดให้โอ้โหจอกิโม่ในวันนี้มาลั่นจัดเลยฮะตรงนี้ไมฟรีมากับการสแปมใส่ด้านหน้ามาแต่ว่าบูซิโอออเปอเรเตอร์สวนมาหายเลยฮะไมฟรี
โอ้โห อี จี พยายามเล่นกดดันค่ะไม่ปล่อยให้ Paper Rex เนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นแล้วสามารถตัดไปได้ถึงสองคนจากสอง site ด้วยแต่ว่าดาวไวในราวนี้จัดเลยค่ะล็อกดาวน์ที่กลาง B
เล่นนะในด้านของ Paper Rex ครับจะเล่นลง B เลยครับท่านผู้ชมฮะ
เอ อได้เล่นบอกเลยว่าได้เล่น แล้วไล่ที่ออกไปค่ะแต่ว่าจอกิโมเฮ้ย four second four second no
เอา ไม่รู้เหรอ โอ้โห
โอ้โห แล้วคือไม่ทันรู้ตัวไปดักรอพอดีแล้วทีมวันวันเก็บฟอร์เซเคนไปได้เหลือแค่ดาวไวกับ ซี จี อาร์ เอส แล้วคอมค่ะตัด ซี จี อาร์ เอส ไปเหลือแค่ดาวไวคนเดียวเท่านั้นเพเชลไปเบรกหน้า B main ต้องถอยกลับมาดาวไวหนึ่งต่อห้าจะไหวหรือเปล่าโดนแฟดมาเฮ้ย Nano Swarm เก็บจอกิโมไปแล้วกูหนึ่งทีกูจริงคนจริงกู้จริงแล้วดาวไวดาวไวยังคมอยู่แต่ว่าไม่ไหวเป็นดีมอนวันค่ะเก็บดาวไวไปสี่ต่อสอง
โอ้โห เฮ้ย โอ้ย
อี จี สองราวติด
โอ้โหจีครับมากันตึงๆเข้มๆเลยครับดาวายก็สุดๆแล้วเลยครับไม่ไหวฮะดาวาย ต้องชมจังหวะจอกิโม่ที่ไปตัดน้องจริงมาได้ในตอนแรกเลยฮะ
ใช่ค่ะ นี่คือรู้เลยนะว่า อี จี วันนี้เนี่ยแผนของพอตเตอร์คือปกติเนี่ย
ถูกต้อง
Paper Rex เนี่ยจะสามารถเดินหรือว่าทำจังหวะได้ อุ้ยกล้าช่วยพี่ดู
กล้าช่วยพี่ด้วยเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้มีกล้าช่วยพี่ด้วย
อันนี้พี่เอกส่งมาแล้ว
มาถึงนี่เลยเนาะตัวนี้นะครับ
เออโอ้ยลืมเลยเมื่อกี้จะพูดอะไร เจอเจอกล้าช่วยพี่ดูอ่ะ
ก็บอกว่าพอตเตอร์พอตเตอร์สั่งอ่ะ
อ่ะ แผนของพอตเตอร์วันนี้คือพยายามให้ อี จี เล่นแบบ aggressive แล้วราวนี้ อี จี มีถึงสี่ Ultimate ค่ะ
โอ้โหวันนี้ อี จี มาดันสู้นะต้องบอกแบบนี้เลยครับท่านของ อี จี ครับแล้วไหลกันมาก่อนครับรอบนี้ในพอร์ตเกตไม่มีปืนเลยครับมีแค่โอเวอร์โอเวอร์ไดเท่านั้นนะครับแล้วดูชิงบาสแท็กเด้งให้วิ่งขวาเข้าคันทีนเคลียร์ซ้ายมาแต่ว่าคอมสวนหายเลย
อ้าวแล้วโดนตัดไปก่อนโอไรของฟอร์ใจเกตมาตรงนี้ยังได้อยู่เก็บคอมไป
ได้อยู่
trade คืนให้น้องจริงไปได้แล้วโรลลิ่งทันเดอร์จ่ายมาต้องถอยกลับมาแล้วสไปได้วางอีกครั้งค่ะ Paper Rex แต่ว่าจะต้านทานการ retake ได้เปล่าโปเจลไปเก็บไมฟริกมา
เอาแล้วจอร์จิโม่หลังจังหวะตรงนี้ด้านหน้ามาจากเป็นสเก็ตเป็นชนะจอร์จิโม่มาได้แล้วเหมือนกันเลยครับลูกมาต่อด้วยโอเวอร์ไดจีมาต่อเนื่องเก็บสามไปก่อนแล้วฟอร์สเกตหัวเป้าด้านหน้าบีเมนเอาไว้เลยครับแบบนี้โอเวอร์ไดจีรอจังหวะอยู่หยิบแฟนทอมมายิงแทนฟอร์สเกตมาก่อนอีกหนึ่งคิวแล้วจีต่อจีต่อจีต่อด้านหน้า
เฮ้ย ฟอร์เซน เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยเก็บสี่ เอส อาร์โอ
โอ้ ย
จีมอนวันอ่ะสามารถคลัชมาได้แล้วเก็บฟอร์เซเคนไม่ปล่อยให้ฟอร์เซเคนได้เอ็ด โอ้โห แต่ว่า
ยัง
สวยแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่อีกทียังอยู่ครับมาฟอร์สเกนไม่ไหวฮะดีวันแกคมไปหน่อยฮะ
ทำสวยแล้ว เออ โอ้โหแต่ว่าเฟี้ยวๆอยู่นะเจสันแต่แอบเสียดายเหมือนกันว่าอ่ะด้วยความที่โอเวอร์ไดระยะนั้นเนี่ยปืนเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่า
ถูกต้อง
แล้วก็สามารถตัดไปได้
โอ้
อ่ะ replay กันหน่อยค่ะตั้งแต่โอเวอร์ไดที่มา trade น้องจริงแล้วก็ใช้สลับกับ
แพททอม
Phantom คือเหลือแปดนัดแต่ว่าจังหวะนั้นคือต้องใช้จริงๆ คิดว่าปืนกลน่ะน่าจะดีกว่าในระยะนี้
เราต้อง โอ้แต่ว่าผมก็ต้องชมดีเมื่อวานเลยครับคมฮะคมจริง
โอ้ใช่ค่ะ
คมเลยแหละเมื่อกี้
โอ้โห ก็เกือบไปเหมือนกันโอ้เสียดายเลย อ่ะแต่ว่าเหมือนเดิมประมาทไม่ได้นะเอาจริงเรามาก่อนเลยค่ะจอกีโมเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้ไวกว่าโอ้โหแต่ว่าคอมตัดฟอร์ซิเคนไปดิวลิสผัดกันไปก่อนอีกแล้วค่ะ
โอ้โห เอาละฮะดูคอมครับตรงนี้ไหลมาก่อนเลยครับอีธานเนี่ยพอไหลไว้ก่อนด้านหน้าจอกิโมไม่ได้เดวายเข้ามาก่อนแล้วด้วยฮะจ็อกโบจากคอมไล่เคลียร์ไปก่อนแล้วเอาโดนมาเช็คอีกโอ้ยรู้ข่าวทุกอย่างนะคอม
โอ้โหรู้ค่ะไม่พอแถมสเปรย์ไปเนี่ยดูสิซีจะเลือดเหลือห้าแปดจริงเหลือสิบหก แล้วต้องโยกกลับค่ะแต่ว่าจอกีโมเขามารอต้อนรับแล้วอีกฝั่งหนึ่งของบีเมน
โอ้โหแล้วจริงเหลือเลือดน้อยครับเหลือแค่ที่หกเท่านั้นในด้านของจริงนะครับแล้วไหลกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ Paper Rex ครับน่าจะโยกกลับมา B เลยครับซึ่ง B ตอนนี้มีแค่จอกิโม่อยู่คนเดียวนะครับแต่ว่าประมาทไม่ได้ฮะจอกิโม่
ใช่แล้วจอกิโมเขามีของใหญ่ Showstopper
โอ้โหแน่นๆ
ถ้ารู้ว่าเข้ามาเนี่ยอ่ะเพนเทลก่อนเลยอันนี้ของเล็กแบบระเบิดมือ โอ้โหมีของให้จ่ายเยอะแล้วรู้แล้วว่าจะมามีฟอลไลน์มาไล่ทีไปเพนเชลเบรกเอาไว้เหมือนกันค่ะยังเข้าไม่ได้
เห็นแล้ว
อีธานกำลังจะเจอกับจริงโอ้โห
โอ้โห
จังหวะหัวริมๆขึ้นมาแล้วดีมอนวันอินเจนดี้ไปเก็บ ซี จี ไอ แล้วเหลือแค่ไมฟรีคคนเดียว
เอาละครับไมฟรีตัวจะเล่นยังไงต่อจะ save ปืนไหมทางด้านไมฟรีครับแบบนี้ไหลกันมาแต่ว่าแกมีแค่สติงเกอร์ดิไม่ save ดีกว่าครับทางด้านไมฟรีครับหลบมาในสกายสโมกเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นนะไมฟรี
โอ้โห แค่สะดุดยากันนาจะไปแล้วเรียบร้อยอีธานเก็บไมฟรีกไป
โอ้โห
Forest ลาวจาก อี จี ค่ะเจ็ดต่อสอง อู้เข้า A เข้าไม่ได้เลยนะโจรตั้งแต่ต้นแบบต้นทางอ่ะ
ตอนนี้ A คืออย่างที่บอกตัวนี้เนี่ย อี จี แกดันมาสู้เลยครับกลายว่า Paper Rex เนี่ยโดนดันมาสู้แล้ว จังหวะเข้า site เหมือนจะยากเหมือนกันเหรอพี่เอ้ยฮะ
แล้วดูวันนี้จอกิโม่ แบบเป้าจับมาก จังหวะนี้คือจริงเนี่ยก็พยายามเดินมาจะเปลี่ยนมุมให้เพื่อนแหละแต่มันเป็นประจวบเหมาะกับ timing พอดี อี จี ค่ะไหลยาวๆอ่ะตอนนี้เจ็ดต่อสองอ่ะคุณผู้ชม อ่ะแต่ว่าตอนนี้คาดหวังว่าอย่างน้อยถ้าครึ่งแรกจบสักห้าเจ็ดกำลังโอเค
ห้าเจ็ดนี่ถือว่าพอใช้ได้ในครึ่งหลังเลยครับพี่ดูฮะจริงไหลมาก่อนแล้วมี flashpoint เข้ามาหน้าเขาอยู่เหมือนกันตรงนี้ฟอร์สเกตไหลมาด้านหน้ายิงไม่โดนบูซิโอฮะต้องหวังพึ่งน้องจีนให้ไหลขึ้นรั้วไปก่อน
จริงค่ะจะได้เล่นหรือเปล่าในราวนี้แล้วไหลเข้ามาแล้วนี่ไงได้บูซิโอแต่ว่าดีมอนวันไป
โอ้ย
trade ได้ฟอร์ไซเคนมาแต่ไหลเข้ามาใน site แล้วดีมอนวันยังขาตายอยู่กลาง site เพนเทลไปแล้วที่ตัวว่าปาดมาตรงนี้พอดีเฮ้ยแต่ว่าจริง
คมมาก
triple kill มาได้ค่ะแต่ว่าเหลือคนสุดท้ายแล้วต้องเก็บ ace เพื่อเอา win นี้เท่านั้นค่ะ
เอาแล้วดิจริงต้องเก็บเอ็ดเพื่อจะเก็บ win นี้มาให้ได้เลยครับท่านของน้องจริงครับวาง spike ก่อนเลยครับแบบนี้ไล่เข้ามาเอาเลยช็อปไปได้เชลเบรกแต่น้องจริงยังไม่วางขอดึงพื้นที่ก่อนนะท่านของน้องจริงฮะ
โอ้โหแต่เขา Showstopper มาขู่ๆแล้วเรียบร้อยอีธานเก็บจริงไปได้แปดต่อสองกับ
เจ็บมากโอ้โห
Paper Rex กับ อี จี โอ้แต่ว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เห็นคือหนึ่งและแผนสองคือการจ่าย gadget หรือว่าของต่างๆ
ถูกต้อง
อี จี แทบไม่ได้เปิดตัวก่อนเลยนะ เท่าที่เราเห็นแล้วความคมวันนี้คือคมมากๆสามอย่างเนี้ยรวมกันอ่ะมันทำให้ อี จี ตอนเนี้ยแข็งแกร่งมาก
โอ้โหเดียววันคือคนเดียวเอา site A อยู่เลยครับมองซ้ายมองขวาหยิบออเปอเรเตอร์มายิงไกลโอ้โหครบแล้วดิมันวันนะ
ใช่ค่ะ อืม โอ้โหตอนนี้แปดต่อสองไปแล้วค่ะแต่ว่าเบเรกมีสอง teammate lockdown กับออฟโรสไตล์
เดี๋ยววายครับมาเล่นคนเดียวครับด้านบริเวณ
เฮ้ย
arcade แบบนี้จอกิโมดันมาใน
เฮ้ยเราเนียน
smoke มีคนเนียนอยู่แล้วถือมีดพอดีเดวายได้ไปฮะแบบนี้
บูมบอดเจ้ากรรมค่ะจังหวะที่น้องเดินแต่ว่า กลับไม่ได้ค่ะอีธานเก็บดาวไว้ไปก็ถือว่าเป็นการแลกกันไปแต่ว่าบูซิโอมารอที่หน้าเอดิตรงนี้มี smoke มาปิดเอาไว้แต่เขาเข้าไปใน site เรียบร้อยแล้วป่ามามีฟาสเลนปิดมุมได้แบบนี้น่าจะได้วางแต่ว่าจะรู้ตรงไหนโอ้โหเฮ้ยแลพิกเรียบร้อยแต่ว่าจริงไปเก็บดิมอนวัน
โอ้ย แล้วจริงมาก่อนขึ้นมาต่อเนี่ยเป็นจริงไปได้อีธามาแล้วเลยครับบูซิโอวางเป้าเราไปแล้วล็อกดาวน์ปักสวนก่อนเลยฮะเอาละฮะสองต่อสามดูว่าอีจีจะเล่นได้ไหมบูซิโอเดินเองเลยเหรอแกเดินเองเลยเหรอ
เฮ้ย โอ้โห เราดูคือเคลียร์ล็อกดาวน์ แบบนี้เลยค่ะแล้วเหลือสองต่อสองเอาละ ซี จี อาร์ เอส อยู่กลางสายยิงสแกนแล้วโดนโฟกัสมีบอลไล่มาปาดมาแต่ว่าเป็น
โดน โอ้โห
บูสติโอโชตี้
ไมฟริกใน line up ครับอินเซนรี่ไปก่อนด้านในเบรกเวลาไว้ยาวๆเลยครับอยู่กันยาวๆไมฟริกบอกไม่ต้องรีบเอาเอาไม่ต้องสไตร์ก็มีเหมือนกันตอนนี้เอาได้หมด
กะเวลากะเวลาไมฟริกแล้วใช้เลยกู้ไม่ได้แต่ดูเอเมนเอเมนจะมาเคลียร์แล้วโอ้โห
ไปต่อ
ไม่คิดว่าเขาเดินมาแล้วแต่ว่าเวลา
One enemy remaining.
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ มาแล้ว win ของเบเวอเรสค่ะสามต่อแปด
โอ้โห แบบนี้เนี่ยกว่าจะกิน อี จี ได้สัก win นี่ยากเหลือเกินนะเป็นโบเรกครับ
ใช่ค่ะแล้วดูแกเอาโอเปอเรเตอร์เดินยิงเป็นปืนกลเลยแต่ยังดีที่
โห
ไมฟริกเนี่ยนับเวลาที่ถูกต้องจังหวะ set up แล้วก็รอ
เนี่ย แล้วว่ามี line up ด้วยแล้วก็มีทางด้าน่ของออฟเฟอร์ไซด์ด้วยนะครับในการเล่นเมื่อกี้ก็ต้องยอมจ่ายไปเลยครับแต่ว่าตรงนี้นี่คือน้องจิงไปได้ตัวคมมาก่อนแล้วไง
ใช ใช่แต่จริงๆอ่ะต้องชมจริงด้วยเพราะว่าการที่จริงอ่ะดึงฝั่งเอดิสได้มาทำให้เขาต้องมาระแวงหลายอย่างแล้วก็ตัดคนไปได้ด้วยโอ้แต่บูสติโอ
เดินยิงเป็น Vandal เลยเมื่อกี้นะฮะ
เออแล้วเอาช็อตตี้มาเคลียร์
โอ้
ซี จี ไอ เอส ใต้ซ้ายด้วย อ่ะใกล้ที่จะจบครึ่งแรกกันแล้วในราวที่สิบสองตรงนี้แล้วดีมอนวันง้างออร์บิทัลสไตล์เอาไว้ เบเวอเรคราวนี้มีการให้ดาววันเนี่ยแยกเล่นไปคนเดียวแล้วก็รวมกันสี่คนมาที่หน้า บี กันก่อนเลยกับฟอร์เซเคนมีส่งแฟลชมาสแนปพิก
แล้วนี่ฮะอีธานครับมาจากที่เอดอก่อนเลยครับแต่ว่าเหมือนจะย้ายกลับไปหน้า บี กันเลยครับทางด้านของ Paper Rex ครับดีมอนวันก็เตรียม Orbital Strike ลงแล้วฮะ ฟอร์สเกนมาด้วยบูซิโอออเปอเรเตอร์มาดักรออีกฮะถ้าใครแวบๆผ่านมานี่ไม่น่ารอดแย่เหมือนกันนะบูซิโอรอเป้าเอาไว้แต่เรานี้ยิงไม่โดนฮะ
โอ้โห เอาละค่ะมีมีช็อตต้องถอยกลับไปแต่ว่าฟอร์ซิเคนไหลขึ้นมาได้แล้วต้องดูว่าแฟนทอมเปลี่ยนมาเป็นแฟนทอมแล้วปูโยเก็บฟอร์ซิเคนไปเพื่อนตามไม่ได้เพราะมีอินซินเดอรี่มาดักเอาไว้ค่ะโอ้โห
โอ้โห
แบบนี้เสียหายมากๆเลยค่ะต้องตัดสินใจถอยกลับหรือเปล่า
แกจะเอาคมไปไหนนะบูซิโอครับโอ้โหแล้วนี่ฮะมาล็อก tunnel ต่ออีกบูซิโอ
โอ้โห
เหมือนมีตาทิพย์มาเห็นว่าต้องยิงอยู่นี่แล้วเข้าหัวด้วยบูซิโอออเปอเรเตอร์ช็อตนี้
เอ อ โอ้โหนี่คือแกซื้อออเปอเรเตอร์กับแฟนทอมแต่มุมนี้ตอกิโมเห็นปืนก่อนเฮดช็อตเก็บซีนยาเอสแล้วฟ้าแท็กมาตรงนี้อีธานก็ไม่
โอ้โห โอ้โห
Attacker spawn.
เก็บไปเหลือแค่ดา ไว
One enemy remaining.
คนเดียว
เดี๋ยววายครับมาก่อนเลยครับวันนี้ที่บี tunnel ครับไหลกันมาด้านล่างแล้วเลยครับ ว้าววันนี้นี่ อี จี มาล่างกันทุกคนเลยครับทั้งบูซิโอทั้งจอกีโม่แล้วเดวายรออยู่เรียบร้อยเป็นจอกีโม่เก็บไปได้ฮะ
Forest ลาวปิดครึ่งแรกไปค่ะจาก อี จี โอ้โหเก้าต่อสาม สลับฝั่งมากันบ้างค่ะ อี จี จะไปเป็นฝั่งบุกและเบรกจะเป็นตั้งรับ
โห
โอ้วันนี้คมอย่างที่บอกว่ามีแบบแผนที่เล่นมาเตรียมมาแล้วเนี่ยคือเขาตัดสินใจซื้อแฟนทอมกับออเปอเรเตอร์มาโยนเล่น
เพราะเป็นเราทายแล้วไงก็เลยเล่นได้ครับเมื่อกี้อีจี
ใช่ ใช่แล้วคือเปเปอเรก็คิดว่าเอ้ยออเปอเรเตอร์อยู่บน tower น่าจะไม่ปาดออกมาแต่ว่าเขาใช้แฟนทอมเดินออกมาเลยแล้วอินเซนเดอรี่ก็มาเบรกเอาไว้ทำให้เพื่อนเนี่ยไม่อยู่เหมือนกันแล้วมาได้แล้ววาง
เออ
smoke เอาไว้ มาเก็บ orb หน้า A ลิสกันไปอ่ะบูซิโอมารอดักที่หน้าเอเมเหมือนกันในราวนี้เป็นเบรกเล่น A สามคนแล้วดูจริงจริงเจอจริงเจอแล้วแล้วบูมบอดไปไล่ที่ มาดูมุมนี้ของฟอร์เซเกนกันดีกว่ามาเชล มาเชลมาพลาดไปแต่รีเรโบมาเบรกได้แล้วถอยกลับมามองที่หน้าบีมินโอ้โหแล้ว
อุ้ย
turret พอดี นี่ไง turret บอกเรียกใช่ไหม เก็บปูเซโอไปได้
ไอ้โคมมันเป็นครับลูกนี้ไหลกันมาต่อเลยครับทางด้านของดาวายหลบบัตรมาได้หนึ่งจังหวะแต่ว่าโดนช็อตโมงไล่เคลียร์พื้นที่ไปอีกด้วยเลยครับเดามาฟอร์เกนได้ไปหนึ่งแล้วเก็บจอกิโม่ไปได้เหมือนกันเลยครับจะยัดเลยดีกว่าแบบนี้ทางด้านของ Paper Rex เดินมายัด tower ได้น้องจิกมาก่อนแต่ว่าดีมอนมันสวนหายเลย
โอ้ย อ้าว กลายว่าไปโดน fault line บน tower หายสองเลยค่ะ แบบนี้ไปมอบปืนให้เขาซะแล้วหรือเปล่า แล้ว Incendiary มาเบรกไว้จาก My Freak แล้วข้างหลัง ยังไงฟอร์สเคนฟอร์สเคนดักรอที่นายเกะหูยสีข้างเกือบถลอกคอม
โหเฉียวๆนะของครับเมื่อกี้ครับแล้วพอสเก็ตไหลมาก่อนปีก้ามาช่วยแล้วครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับรอดันช่วยเหมือนกันเลยครับตอนนี้ทางด้านของ ซี จี เอส ของเต็มเลยครับทั้ง fault line ทั้ง Aftershock ทั้ง Flashpoint แล้ว fault line นำไปก่อนให้ฟอร์สเก็ตมาปาดก่อนแล้วฮะ
Triple kill จากฟอร์สเคนแล้วไมฟริก
โอ้โห
ซี จี ไอ เอส ก็คนละ kill ค่ะ ห้าต่อ เก้า ยังทำได้ดีอยู่ค่ะ Paper Rex ในราวนี้ เอาละค่ะ สอง win ต่อเนื่อง โอ้แต่เกือบไปเหมือนกันนะ จังหวะที่ขึ้นบน
ต้องเลย
tower ก็เข้าใจว่าจะไปเคลียร์ให้ได้แต่ว่า พอไปโดน fault line เนี่ยกลายว่าคลาสสิกระยะใกล้มันคลิกขวาได้ดีกว่า นี่เลย
โอ้ยเต็มทั้งวัน
โอ้โห เกือบไปเหมือนกันแล้วไปเอา
คือ
Spectre มาเล่น
คือ อี จี ก็ยังเป็น อี จี เลยครับเรื่องความคมเรื่องจังหวะรอในแกมมีตลอดนะ อี จี
อืมใช่ค่ะ
ประมาทไม่ได้นะสำหรับ อี จี ครับ
จริงค่ะ แต่ว่าในราวนี้เนี่ย อี จี หรือว่า Evil Genius เนี่ยสามารถซื้อ full buy กันมา มารอดู full buy ของ อี จี แล้วก็bonus round ของ Paper Rex มาไวอีกแล้วอ่ะ คนคนนี้ overdrive มา แต่ว่าลีเดโบยังไง มาไม่ทันได้เช็คโอ้โห
เอา
ไม่เช็คมุมนี้อีกแล้ว แล้วยังไง จะเดินต่อตามน้องแต่ไปไม่ได้อะ ซี จี อาร์ เอส แล้วมาอีกมุมหนึ่งแล้ว โอ้โหยังให้ครบอยู่บูซิโอโอ้โหแต่ว่าไมฟรีก็สามารถเคลียร์ไปแต่ว่าดาวไวดาวไวได้แค่หนึ่งเท่านั้นแล้วคอมมาเคลียร์ไปเหลือแค่ไมฟรีคนเดียว
โห โห ไว้ ไมฟรีหนึ่งต่อสามแต่ว่าคองมาไปก่อนแล้วเลยครับมาบูซิโอแกให้คมจัดเลยครับเมื่อกี้นี้ฮะเอาละฮะดูกันต่อครับไมฟรีเดินไหลเข้ามาที่เอฮอจังหวะส่งไหลเข้ามาแล้วเรียบร้อยฮะดิวันเก็บไปได้ครับสิบต่อห้าจาก อี จี ครับ
โอ้สิบต่อห้าค่ะ แน่นอนใน round full buy ตรงนี้ต้องให้บูซิโอเลย triple kill ในจังหวะที่เรียกว่ามันคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
สุด สุดๆเลยครับบูซิโอเมื่อกี้ฮะ
โอ้แต่แอบเสียดายฟอร์สแค่เหมือนกัน เข้าใจว่าอยากเล่นเร็วแต่ว่าไม่เช็คมุมอีกครั้ง
ไม่เช็ค คือผมว่าแกเช็คซ้ายก่อนไง
เออ ใช่ อันนี้เช็คแต่ว่ามันด้านไปอยู่ฝั่งฝั่งอีกฝั่งนึงอะสิ
บูซิโอบอกได้เฮบ้างครับจังหวะนี้ครับบูซิโอฮะโอ้แล้วแกนั่งแบบเอาเท้าขึ้นด้วยนะเมื่อกี้
เอ อ เพื่อความสบายไง
ความสบายของแกนั่นเองบูซิโอนะครับดูกันต่อครับจังหวะนี้ฮะ
เออ
Paper Rex มีเป็นดาวายนะที่เล่น Stinger ในราวนี้
เอาละมีแฟดส่งมาแล้วเล่นบีไวไม่ได้ แต่ว่าจริงไม่สนใจมาเลย แล้วตรงนี้โดน fault line มาส่งไม่สวยเหมือนกัน แต่ว่าคอม trade ไปได้ไมฟรีก็มา
คม
trade เฮ้ยคมอยู่เลยไมฟรี
คม แล้วนี่นะเดินต่อเลยทางด้านของ Paper Rex ครับ ซี จี เอส มาช่วยด้วยเหมือนกันแต่ว่าบูซิโออ้อมหลังมาแล้วอยู่ที่อยู่ที่ตรงนี้แหละผมบอกเลย
เออโหบูสติโอ คนนี้น่ากลัวนะ ค่อยๆมาแล้ววาง Skye Smoke เอาไว้แล้วเนียนๆมา
โอ้โห
เฮ้ย มีคนโฟกัสไหม แล้วถ้าเปิดมาเนี่ยเจอสองเลยนะ
อยู่ที่คนนี้ อยู่ที่คนนี้จริงครับบูซิโอถ้าแกได้ก็คือได้เลยครับถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ครับทางด้านของ อี จี ครับ ดีมอนวันสแปมให้ก่อนไมฟิกได้ดีมอนวันมาก่อนแล้วด้วยฮะเหลือบอสตัวสุดท้ายครับบูซิโอ
แล้ว Sky Smoke หมดแล้ว แล้วเจอแล้วอะ ซี จี อาร์ เอส ฟอลไลน์มาเบรกไว้แล้วปิดงานไปจากพิกล่าอะหกต่อสิบมาแล้วกับ
โอ้
Paper Rex
ยังได้อยู่ครับเนี่ยทางด้านของ Paper Rex ครับเรียกว่าต่างคนต่างดันทุกรอบเลยนะนะครับ
จริง เมื่อกี้เนี่ยฝั่งทาง อี จี มีจังหวะที่เบรกไว้แล้วนะ แต่ Paper Rex ไม่สนใจค่ะ ให้พี่กล้าเนี่ยส่ง fault line มาแล้วเดินต่อเลย แล้วดีที่ไมฟรีเนี่ยสามารถ trade ได้แล้ว trade ได้ถึงสองคนเลย
จริงๆให้ไมค์ฟรีมันช่วยกันดันนะเมื่อกี้นะครับ
ใช่ใช่แล้วคือไมฟรีในราวนี้ต้องให้เลย triple kill ของเขา มาค่อยๆโฟกัสทีละราวกับ Paper Rex หกต่อสิบ แล้วการเงิน อี จี Eco force buy กันมา มี Guardian หนึ่งกระบอก
จริงครับมาจากที่เอ็นดิสก่อนเลยครับด้านหน้าเยอะมากแล้วดีมอนวันสวนด้วยการที่มหาเหมือนกันแล้วดีมอนนำก่อนหนึ่งทีไมฟรีไม่ได้จอกีโม่มาแล้วเหมือนกันจังหวะนี้เอาไปไซลงหัวเข้ามาแล้วรอรูดหายหมดเลยครับ Paper Rex ฮะ
เป็น play ที่ทำได้ดีแล้วซีเจมาปิดดีมันวันเหลือแค่อีธานคนสุดท้ายค่ะมีแค่เฟรนซี่หนึ่งกระบอกเท่านั้นไมฟรีฝั่งขวา
เอาแล้ว
แล้วมีแฟลชส่งมายิงสเปนไปแต่ว่าอีธานยังเก็บไมฟรีไปได้แล้วได้ปืนคืนมาเอาแล้วค่ะสามต่อหนึ่ง
เฮ้ย อีธานจะมีข่าวว่าฟอร์เกนเจ็บนะนะครับอาจจะเล่นนะแบบนี้ท่าของอีธานนะครับนี่ครับแต่ว่าไม่มีกรอบนะตัวเองตัวนี้ไหลขึ้นมาด้านซ้ายมีสองคนไม่ไหวแล้วฮะอีธานเหลือยี่สิบฮะ
เลือดเหลือยี่สิบค่ะดูว่าจะ save ไหมหรือฝืนสู้ต่อ ยังไงเดี๋ยวอีธานพยายามยิงสแปมไปหลังดิช แล้วดูการยืนของเบเร็กซ์ยืน crossfire กันอยู่สามคน เอาดิยังไงจะตัดสินใจเล่นแล้ว fault line มาเบรก
โอ้ย
โอ้เรียบร้อยกับเป็นดาวไวเก็บอีธานไปได้เจ็ดต่อสิบจาก Paper Rex เอาแล้วอะจากที่ตอนแรกเนี่ยห่างกันสิบต่อห้าแต่พอได้สองราวนี้มาถือว่าดีเลยห่างกันแค่สามราวเท่านั้น
ไหลต่อครับ
แล้วส่งน้องไปแล้วอะยังไงดีเจสันเดินมาก่อนเลยคู่กับจริงแต่มุมนี้ดาวไวโด Rolling Thunder ไล่ที่ไปแล้วว่ายังตัดได้สวยงามแต่คอม
เฮ้ย
trade ขึ้นไปแล้วคอมได้ double kill เลยอ้าวแล้วแบบนี้ B clear
โอตเกนอ้อมหลังมาก่อนเลยครับวันนี้สแปมใส่กล่องไปด้านหน้ารุ่นมาต่อเนื่องได้มาหนึ่งเก็บของไปก่อนแล้วเหมือนกันน้องจีนต้องมาไม่ได้เชียวไปเบรกแต่ว่าอีธานขึ้น tower มาแล้วเลยครับแบบนี้เหลือกันสามต่อสามบูซิโอปักล็อกดาวเอาชัวร์เลยครับ
โอ้โหยอมใช้ค่ะเพื่อที่จะเอา win นี้ให้ได้แล้ววิ่งมาแบบนี้ดีมอนวันเขารออยู่แล้วเก็บฟอร์เซนไปได้เดี๋ยวไมฟรีกับน้องจริงแค่สองคนแล้วดูล็อกดาวน์ไล่พื้นที่กันไปด้วย
เอาเลยครับดูครับ สองต่อสามครับแล้วดีมอนวันแกอ้อม tunnel ลงมานะครับด้านล่างฮะเอาอะไรไปก่อนเลยครับบูซิโอรอเป้าอยู่แบบนี้เป็นจิง
เฮ้ย
trade ไปก่อนได้แล้วสวนก็ไม่หายเลยเหมือนกันแล้วจิงเดินไหลต่อเดืองมาฝั่งนี้จิงเก็บสองแล้วเหลือดีมอนวันคนเดียวฮะ
เฮ้ย อ้าว ดีมอนวันรอใช้ออปโรสไตล์แต่ว่าถือว่าใช้ไวนะแบบนี้ยังมีเวลาให้กู้ค่ะโถสตอปเปอร์มาคู่จากจริงจริง
โอ้โห น้องจริง น้องจริง
เฮ้ยแล้วเขากู้กู้อยู่ในสกายสโมกแล้วสเปรย์ไปแต่ไม่ได้ครึ่งโอ้โหแล้วเป็นจริงกด
โอ้โห
triple kill มาแต่ว่าไม่ทันอ่ะเพราะเมื่อกี้มันไม่ได้ครึ่งนึงโอ้โห
ทันไหม โอ้โหดีมอนวันเก๋าพอครับเก๋าเลยฮะดีมอนวันครับช็อตนี้
โอ
ลากเป้าดึงรอเวลาค่อยยิงด้วย
้ ใช่สวยแล้วแต่ว่าเสียดายที่เมื่อกี้ถ้าได้สักครึ่งหนึ่งอ่ะน่าจะทันแต่ว่าก็ต้องชมความเก่าเกมของฝั่ง อี จี เหมือนกัน
ดูดีกว่าครับตรงนี้ครับจอกิโม่ครับ
โอ้โห นี่ค่ะดาวไวกลางอากาศแต่ว่าคอมเนี่ยสามารถเทรดไปได้
โอ้โห ผมว่าต้องให้น้องจริงนะนะครับน้องจริงเขาไปเคลียร์ตรงนี้ได้เกือบหมดเลยครับ
ใช่ อืม
แต่ว่านิ่งกว่านั้นก็คือดีมอนวันนี่แหละฮะโอ้โห
ใช่แอบเสียดายเรื่องเวลาเหมือนกันแต่ว่าก็เป็น อี จี ที่ทำได้ดีกว่าค่ะ
Whoa, what the fuck? Wait a minute.
Oh no. อ่ะสิบเอ็ดต่อเจ็ดค่ะ
อ่ะดูต่อดูต่อ แล้วจอกิโม่ไปได้ฟอลเลเกนมาก่อนด้วยการเดียเลยครับจังหวะนี้ขึ้นมาตรงบริเวณกล่องด้านบนนะแล้วจริงเดินไหลเข้ามาแต่จอกิโม่แกให้คมจัดๆเลยฮะ
เอาล่ะสี่เจ็ดเจ็ดได้สองแต่ว่าคอมเทรดคือมาได้ค่ะเอาละค่ะเหลือแค่ดาวไวคนสุดท้ายสามต่อหนึ่ง
เฮ้ย เอาล่ะครับคอมเดินต่อครับดาวไว ต้องเป็นเขาอีกแล้วผู้ที่ถูกเลือกให้คลัชกลับมาฮะ
โอ้โหต้องคลัชเท่านั้นค่ะถึงจะได้ในราวนี้แล้วราวนี้เนี่ยเป็นราวที่สำคัญด้วย อี จี กำลังจะขึ้น match point คอมค่ะวาง spike มา แล้วจาไวยังไงดีต้องเล่นแล้วหรือเปล่ามีแค่ alarm bot กับ turret
คือต้องเล่นเลยครับด้วยความที่ไม่ยอมปล่อยให้ อี จี ขึ้น match point แน่นอนครับทางด้านของ Paper Rex ครับแล้วดูดาวาย เดินไหลมาก่อนที่เอโรฟครับ มองขวาไว้ยังไม่เห็นใครครับแล้วเขาก็ดักกันสาวมุมเลยนะทางด้านของ อี จี drop ก็มีใน site ก็มาดาวายเดินต่อให้
แล้วมาเจอแต่ว่าต้องโฟกัสที่นาดิชก่อนแล้วเรียบร้อยเป็นฟูเซลเก็บดาวไว้ไป
โอ้โห
match point ของ อี จี ค่ะ โอ้ อี จี วันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงเลือกแผนที่ Fracture มาชนกับ Paper Rex เลย ถ้าเราดูจากสถิตินะเอาจริงๆเนี่ย Paper Rex ก็ทำได้ดีในแผนที่นี้
ถูกต้องครับ
แต่ว่าคิดว่าพอตเตอร์เนี่ยน่าจะเห็นจุดบอดของ Paper Rex แล้วเอามาชนเลยคือการที่เล่นไวแล้วเน้นแต่ gadget ในการไล่พื้นที่
เฮ้ยจะบอกแบบนี้ อี จี เขา win rate น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจำไม่ผิดคือเล่นกันดีมากอยู่แล้วทางด้านของ อี จี นะครับ
อืมก็วัดชนเลย
คือตอนนั้นเจอฟนาติกเจอลาวก็ชนะแบบเนี้ย
อืม
โอ้โหดูกันต่อฮะ
มั่นใจจริงๆค่ะแต่ว่า match point แล้วตอนนี้เนี่ย Paper Rex ต้องโฟกัส round by round เท่านั้น แล้วดูค่ะ fault line ของ ซี จี เอส ง้างเอาไว้โอ้โหแต่ว่าหน้า A main บอกเลยว่าแน่นๆ คอมกับเอาโดนมาหาข่าวแล้วเจอหนึ่ง แล้วมาโชว์ stopper พร้อมกับ Hunter's Fury แต่ไม่ได้เช็ค
โอ้ย
นี่ค่ะจริงเก็บไปได้แล้ว Hunter's Fury ได้จริงมา trade ขึ้นไปค่ะ
เราดูความไหลมาก่อนตรงนี้แหละครับแล้วบลูซีโออ้อมมาบนเอดิชครับ มาจะอ้อมหลังตลอดแล้วชายคนนี้ครับบลูซีโอไล่หลังก็มาเคลียร์ขวาไปก่อนมองต่อเนื่องที่เอโรฟเลยครับล็อกไว้ให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นนะบลูซีโอครับ
อ๋อแต่ว่าอีทามไปเก็บไมค์ฟรีกออกจากเกมไปเหลือแค่สามต่อสี่แล้วดาวไวดาวไว trade ขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะสามต่อสามเท่ากัน
ผม
แล้วมีล็อกดาวน์กับ Rolling Thunder ด้วย smoke ค่ะสกาย smoke ปิดเอาไว้ก่อน แล้วอีธานเดินมาที่หน้าเอโรต้องดูคนนี้ดาวไว
โอ
ดาวไวไม่ได้เป็นคอมเก็บดาวไวไปเอาแล้วต้องดูคนนี้เลยสำคัญ
้ ปีกา
Rolling Thunder ง้างไว้ก่อนง้างไว้จังหวะที่รอถ้า smoke หมดแล้วใช้แน่นอนเฮ้ยแต่ว่า พอเทนเจอ
ไม่กล้าแล้วรูลิกเดินไปก่อนเลยครับแบบนี้โดนมาสองคนด้านในแล้วมาสเก็ตจะดันแต่ว่าเอาไปติดของเพื่อนนะมาสเก็ตนะโอ้โห
ก็ถือว่าเป็นการเบรกจังหวะเอาไว้นะ แบบนี้กับ Forsaken กับ ซี จี ไอ ต้องเล่นกัน สอง คนเท่านั้น เป็น win ที่สำคัญจริง ๆ ค่ะสำหรับ map แรกแล้ว Forsaken กำลังวิ่งมาเล่นคู่กับพี่กล้า แล้วดูจังหวะไหลเข้ามายังติด
กล้า
Incendiary ไล่ที่อยู่
พี่กล้าเลยครับมาอยู่ที่พี่กล้าเลยครับมองเป้าไว้ก่อนตรงนี้ด้านในเอซ้ายเลยครับล็อกขัดขาไว้กับฟอร์สเกนพี่กล้ารอได้ไปหนึ่งไหลขึ้นมาต่อรูต่อเนื่องฝั่งนี้อัลช็อกไล่เคด้านหลังไปก่อนแล้วเลยครับหนึ่งต่อสองจากพี่กล้าไหวไหมเอามาก่อนแฟลชพอยต์ส่งมาด้านหน้า
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปหนึ่งแล้วเอาไปสองหรือเปล่าโอ้ย
What Oh สิบสามต่อเจ็ด อี จี เอาชนะ Paper Rex ไปได้อ่ะ โอ้โห ลุ้นเหมือนกันนะ เกือบไป